กูเห็นให้ไปโชว์ใหญ่เลย บอยบอยดูนี่ดูนี่ มึงไปถ่ายที่บ้านมึงนู้น นะ ไปถ่ายที่บ้านมึงอะ ถ่ายมาบอกคนไทย บอกคนไทยนะครับก็ดูถูกคนบ้านมึงเยอะแยะ
มีไหม เนี่ยมีไหมเอ้ยมีไหมเอ้ยบอยมีไหมเนี่ยเซเว่นนี่มีไหม นี่ครับทุกคนไปบอยมาดูเซเว่นนะครับ นี่เซเว่นฝั่งลาวนะครับทุกคนครับ นี่พี่น้องครับเซเว่นเซเว่นครับผม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝั่งลาวนะครับบรรยากาศดีมากทุกคนเลย เนี่ยเซเว่นเห็นไหมเนี่ยรถคนลาวนะครับบอยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถคนลาวนะครับเนี่ยเห็นไหมเท่ไหม อู้ทุกคนเนี่ยรถคนลาวนะครับ นะ นี่เซเว่นทุกคนเนี่ยเซเว่นเซเว่นเซเว่น เนี่ยเห็นไหม ประเทศลาว ของแท้นะครับแต่ไม่อวดนะบอยนี่คือ แบรนด์ของประเทศไทยครับพี่น้อง CPO เนาะ เป็นแบรนด์นะครับประเทศไทยที่เขามา ลงทุนนะครับ ทำให้คนลาวนี่แบบสะดวกสบายขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าสินค้าก็เยอะนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปในครับพี่น้องเพราะว่าจะเดินทางต่อนะก็พามาดูนี่คือเซเว่นประเทศลาวนะครับเซเว่นฝั่งลาวเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้อยู่ที่เมืองปากเซ่นะครับผมมาอวดบักบอยพี่น้อง บักบอยมันบอกว่ามาถ่ายถนนบ้านมึงให้ดูหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้ไอ้บอยนะครับมาถ่ายถนนประเทศลาวมันบอก ไปถ่ายบ้านเมืองนู้นมันบอกนะครับผม อย่ามาถ่ายประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยมันเห็นแล้วมันดิ้นนะครับมัน อกแทบแตกนะครับเห็นประเทศไทยนะครับความเจริญของประเทศไทยนะครับทุกคน เอานะครับพี่น้องครับรับคำท้าไอ้บอยนะครับวันนี้ มันบอกประเทศลาวไปถ่ายมาดูหน่อยนะครับนะครับมีดีแค่ไหนมันบอกนะครับผมก็จะอวดถนนบ้านผมนะครับทุกคนเมืองปากเซ นะครับให้ไอ้บอยมันดูนะครับว่า ถึงประเทศผมไม่พัฒนาเหมือนเขมรแต่ไม่แบบ ไม่เคยโอ้อวดนะครับไม่เคยแบบ จะขิงใส่ประเทศอื่นเหมือนบอยนะครับทุกคนพามาดูถนนฝั่งลาวครับพี่น้องครับอยู่เมืองปากเซครับทุกคน ไปครับพี่น้องครับ นี่ทุกคน นี่คือถนนประเทศลาวนะครับเมืองปากเซนะครับบอยนี่ไฟแดงครับทุกคน มาอยู่ประเทศลาวครับวันนี้ เดินทางมาลาวครับพี่น้อง นี่ไฟแดงครับ นี่เห็นไหมบอยเห็นไหม ที่บ้านกูเองนะครับ นี่ฝั่งลาวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่บอย เห็นไหมนู่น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 เห็นไหมนู่นอะไรนะครับ โอ้โหทุกคน เนี่ยบอยดูเอานะ มึงบอกว่ามาถ่ายบ้านกูให้ดูก็มาแล้วครับทุกคนเนี่ยมีเซเว่นด้วยทุกคนเนี่ย โอ้โหพี่น้องครับมี2ที่นะครับเซเว่นฝั่งลาวตรงนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับเซเว่นนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหเนี่ยบ้านบอยมีไหมเนี่ยมีไหมมีไหมแบบนี้มีไหมมีไหม เนี่ยมีไหมเอ้ยมีไหมเอ้ยบอยมีไหมเนี่ยเซเว่นนี่มีไหม นี่ครับทุกคนพาไอ้บอยมาดูเซเว่นนะครับ นี่เซเว่นฝั่งลาวนะครับทุกคนครับ นี่พี่น้องครับเซเว่นเซเว่นครับผม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝั่งลาวนะครับบรรยากาศดีมากทุกคนเลย เนี่ยเซเว่นเห็นไหมเนี่ยรถคนลาวนะครับบอยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย รถคนลาวนะครับเนี่ยเห็นไหมเท่ไหม อู้ทุกคนนี่รถคนลาวนะครับ นะ นี่เซเว่นทุกคนเนี่ยเซเว่นเซเว่นเซเว่น เนี่ยเห็นไหม ประเทศลาว ของแท้นะครับแต่ไม่อวดนะบอยนี่คือ แบรนด์ของประเทศไทยครับพี่น้อง CPO เนาะ เป็นแบรนด์นะครับประเทศไทยที่เขามา ลงทุนนะครับ ทำให้คนลาวนี่แบบสะดวกสบายขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าสินค้าก็เยอะนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปในครับพี่น้องเพราะว่าจะเดินทางต่อนะก็พามาดูนี่คือเซเว่นประเทศลาวนะครับเซเว่นฝั่งลาวเนาะ พาบอยเขมรมาดูครับ มึงอวด มึงบอกว่ามาถ่ายประเทศ เนี่ยนะครับมาถ่ายฝั่งลาวให้ดูหน่อยนะครับรับคำท้าทุกคน นะ บอกแล้วอย่ามาขิงใส่ยูทูบเบอร์ลาวนะครับเนี่ยของแท้นะครับเนี่ย ที่ไม่รู้รถไทยพี่น้องครับแต่ราคานี่ไม่ธรรมดานะครับ เนาะนี่กระบะ โอ้บอยนี่บอยอะไรบอยเนี่ย BM บอยเนี่ยโอ้โหทุกคน นะ คนลาวเขาก็มีฐานะอยู่นะครับบอยนะอย่ามาขิงใส่เขา นี่ครับทุกคน นี่ครับพี่น้องเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ โหปะเดี๋ยวเดินทางต่อครับ นี่ BM ครับพี่น้องครับ ทุกคนเนี่ย BMW โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเมืองปากซ่องครับทุกคนพาไปเที่ยว ชม ไปทุกคน เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อ ไปเมืองปากซ่องนะครับ โอ้ตัว BM คันนี้สวยนะ พี่น้องรถ BM ไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเราไม่มีเงินซื้อขนาดนั้น แต่ไอ้บอยเนี่ยมันโอ้อวดเนาะก็เลยจัดให้ นี่พี่น้องเลย เห็นไหมเซเว่นนะครับ เนี่ยลาวไทยเนี่ยบ้านพี่เมืองน้องทุกคนนะรักแพงกันแต่เขมรนี่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ใครจะคบ ไปพี่น้องเอ๋ยพาไป วันนี้ฝนน่าจะตก ครึ้มๆนะครับ นี่บรรยากาศทุกคน นี่ฝั่งลาวนะครับถนนประเทศลาวนะบอย เนี่ย ขิงมาก็ขิงกลับทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถนนประเทศลาวนะครับบอยนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถ เนี่ยธนาคารนะครับบอยเนี่ยธนาคาร โอ้เห็นไหมเนี่ยบอยนะ คนลาวก็ไม่ใช่มีคนจนนะคนรวยก็มีนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหคฤหาสน์ พี่น้องเอ๋ยโอ้โห ดู ให้บอยได้เห็นนะครับ นี่ทุกคน เนี่ยบรรยากาศฝั่งลาวดีกว่าเขมรนะครับทุกคน คนไทยเนี่ยเขาไม่อยากเที่ยวเขมรนะครับเขายังมาเที่ยวลาวมากกว่า บ้านพี่เมืองน้องกันนะครับไปมาหาสู่กัน โอเคทุกคนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนพี่น้องเอ๋ย เติมน้ำมันก่อนเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้วทุกคน เติมน้ำมันหน่อยจ้า ไปพี่น้องเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน อ้าวตัวนั้นบ่ น้ำมันฝั่งลาวทุกคนเลย เนี่ยเดี๋ยวจะเติมสัก30,000เอา50ประมาณเกือบ100 บาทพี่น้อง นี่ทุกคนเติมน้ำมันเนาะฝั่งลาวครับ เราจะพาพี่น้องไปเที่ยวเมืองปากซอง โอ้หมูหำกันโอนเด้อพี่น้องเด้อต้องเป็นเงินสดเท่านั้นเด้อ ครับบรรยากาศ เฮ็ดงานอยู่นี่ล้นหรอบ่
แม่น
จักปีละ
4 ปี
โอ้4 ปีแล้ว เพิ่นให้เป็นเดือนบ่
แม่นครับเป็นเดือน
เดือนเท่าไหร่
2 ล้าน 5
โอ้2 ล้าน
กินอยู่
กินอยู่น้ำเพิ่นบ่2 ล้าน 5เนาะ บ่อยากคิดไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
บ่
บ่ทันคิดบ่
แม่น
หรือว่ามีพี่น้องไปเฮ็ดอยู่บ่
มีเอื้อยไปเฮ็ดอยู่
อ๋อได้เงินดีอยู่บ่
เฮ็ดร้านอาหารก็ได้ดีอยู่
เอาแต่คือบ่ไปบัดนี้
บ่ไป
ม่วนอยู่นี่บ่
เฮ็ดอยู่ลาวดีกว่า
เออมันม่วนเนาะเอาอยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่นอยู่บ้าน
บ้านจะอยู่ไสบ้านจ้ะบ้านเกิดอยู่แขวงไหน
อยู่นี่แหละอยู่บ้านสนามไช
เมืองปากเซเฮานี่เนาะ
แม่น
โอเคโอเคจักปีแล้วเนาะ
เข้า20 ปี
โอ้20 ปีแล้ว โอ้แสดงว่าออกเฮียนแต่น้อยบ่
แม่นเข้าแต่อายุ15 ปี
โอเคโอเค2,500,000เนาะ ประมาณ เงินไทยก็ประมาณ 4-5 พัน
ประมาณนั้น
แม่นแม่นเออกินมันอยู่น้ำเขาก็โอเคอยู่ โอเคสู้ๆเนาะ โอเคทุกคนนะไป พวกพี่น้องเงินเดือนฝั่งลาวเนาะ2.5 ล้าน แต่บาถ้าคนก็จะบดินล้นก็อยู่ไล่พี่น้อง อยู่ตามไหนตามมี ไปทุกคนเดี๋ยวพาไอ้บอยมาดูนะครับถนน นี่ทุกคน โอ้โหทุกคนเลยบอกแล้วอย่าคริงอย่าคริง นี่พี่น้อง ทุกคนเลย เนี่ยแบรนด์ของประเทศไทยนะครับ นี่เห็นไหมบอยถนนนะไม่ได้น้อยหน้าเขมรนะครับทุกคน ถนนก็ดีนะครับพี่น้องครับ เนี่ยตัวเมืองปากซีนะครับทุกคน ไอ้บอยบอกว่ามาถ่ายบ้านเมืองแล้วก็จัดให้นะครับสมคำที่มันขอนะครับทุกคนครับ นี่ทุกคนเลย นี่แหละครับพี่น้องครับประเทศลาวนะครับที่ไอ้บอยอยากเห็น มันบอกว่าไปถ่ายมาให้ดูหน่อยนะครับก็จัดให้มันนะครับ นี่ เดี๋ยวพา FC ไปเที่ยวยาวๆครับทุกคน ชมบรรยากาศประเทศลาว ถ้าเที่ยวลาวแล้วถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ย เราขี่รถก็ถูกกฎระเบียบนะครับพี่น้องมีหมวกกันน็อกนะครับอย่างเนี้ย คือไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวกองลงกองหลอนอะไรหรอกไม่ต้องกลัวพี่น้องเอ๋ย มาเที่ยวอะไรครับทุกคนเลย นี่ทุกคนไป เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชม นี่ โอ้โหพี่น้อง เนี่ยประเทศลาวนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับผม เนี่ย นะครับ ถ้าแบบเนี้ยผิดกฎหมายพี่น้องไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยโดนจับนะครับเดี๋ยวเนี้ย ใส่แต่ข้างหลังคนข้างหน้าไม่ใส่เนี่ย นี่นะครับบอยนะครับบอยนี่เห็นไหม ทุกคน สุดยอดครับ อาจจะไม่เจริญนะครับพี่น้องครับแต่ก็ ไม่เคยจะขิงนะครับไม่เคยบอกว่าประเทศตัวเองเจริญนะครับเหมือนบ้านในบอยนะ มันบอกว่าประเทศมันเจริญกว่าประเทศไทยทุกคนแซงหน้าไทยแล้ว แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยครับ นะครับบ้านในบอยไม่ได้ขี้เล็บคนไทยเลยทุกคน นี่ทุกคนนะครับบรรยากาศถนนในเมือง ปากเซครับพี่น้อง ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับพี่น้องเอ๋ย เนี่ยตัวเมืองปากเซครับบรรยากาศดีมาก โอ้โหพี่น้อง นี่ทุกคนบรรยากาศดีมากครับ โอเคครับผมนี่นะครับไอ้บอยมันบอกว่าอยากเห็นก็จัดให้มันนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับพาบอยเขมรมาดูถนนประเทศลาวเนาะ ที่มันบอกว่ามันท้ายูทูบเบอร์ลาวหลายคนนะครับบอกว่าไปถ่ายบ้านเมืองโน้นมันบอก อย่ามาถ่ายประเทศไทยนะครับมันเห็นแล้วมันประเทศไทยเนี่ยคือมันอดใจไม่ได้พี่น้องมันเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้เนาะ นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับบรรยากาศนี่ทุกคน ออกแรงงาน โอเคครับพี่น้องครับประมาณนี้ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับนะบรรยากาศของลาวนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ พาบอยครับมาดูครับพี่น้องครับเนาะมีทั้งเซเว่นด้วยนะครับบอยนะบ้านบอยมีหรือยังนะครับเซเว่นอีเลเว่น โอเคครับผมพี่น้องคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับ